นี้น้อง Tasaki จะพามาทดสอบรีโมทแอร์ยี่ห้ออะไรครับ
Tasaki
Tasaki นะครับ อันไหนกดดูสิ
กดอะไร
กดปิดนี่ ใช้ดีไหมครับยี่ห้อนี้
ได้ ต้นไหม
รุ่นใหม่นะครับเพิ่งติดไว้นะครับ
ใครตีเสร็จแล้ว
หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวน้อง Tasaki จะพาไปดู outdoor unit นะครับเร็ว
ปิดไฟ
ไม่เอาของมาด้วยเหรอ ไหนครับ outdoor อยู่ตรงไหนครับ
โอ้ย